สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel ของครูณัช Breakup Expert นะคะ วันนี้ค่ะณัชจะมาพูดถึงในเรื่องของการทำ No contact นั่นเองนะคะ ว่าในระหว่างที่เราทำ No contact ค่ะ ถ้าแฟนเก่าของเราเนี่ย เริ่มที่จะไปเดทกับคนใหม่ เริ่มที่จะศึกษากับคนใหม่ เราควรที่จะทำอย่างไรนะคะ ถ้าเขาไปเดทกับคนใหม่แล้ว ถ้าเขามีคนคุยคนใหม่แล้วเนี่ย เราควรที่จะทำอย่างไรต่อไปนะคะ ข้อหนึ่งเลยค่ะ เรียกได้ว่า ดูก่อนนะคะ ว่าเป็นความสัมพันธ์แบบไหนนะคะ ความสัมพันธ์ของเขากับคนใหม่นั้นเป็นความสัมพันธ์ยังไงนะคะ เพราะว่าบางทีค่ะ การที่เขาไปคบคนใหม่นั้น เขาอาจจะคบเพื่อแก้เหงา หรือต้องการหาตัวแทน หรือต้องการเยียวยาตัวเขาเองเท่านั้นเองนะคะ บางคนเนี่ยเป็นโรคที่แบบว่าเรียกได้ว่าอยู่คนเดียวไม่ได้อะพอเลิกปุ๊บเนี่ยต้องหาใครมาแทนอะใครก็ได้อะณตอนนั้นคือใครก็ได้เหมือนที่ณัชเคยบอกไปในหลายๆคลิปนะคะว่าเรากำลังจะจมน้ำเนี่ย ขอนไม้ลอยมา ไม้แบบไหนอะเราก็ต้องเกาะไว้ก่อนนะคะแม้ไม้อันนั้นอะจะมีซากหมาเน่าอยู่เราก็ไม่สนใจนะคะเราก็ยังยืนยันจะต้องเกาะไปเพื่ออะไรเพื่อความอยู่รอดของตัวเองนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นค่ะความสัมพันธ์ของเขากับคนใหม่นั้นเนี่ยโดยส่วนมากแล้วถ้าเลิกปุ๊บแล้วมีใหม่ปั๊บเนี่ยมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบไม่ยั่งยืนเท่าไหร่นะคะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ เรียกได้ว่าอะไรอะตะบี้ตะบันไปให้ได้อะอะไรแบบนี้นะคะหรือเขาต้องการตัดใจจากคุณนะคะเขาต้องการตัดใจจากคุณโดยการที่เขาพยายามหาใครมาใหม่หาตัวแทนของคุณหรือเพื่อการเยียวยาตัวเองหรือเพื่อแก้เหงาไปแค่นั้นนะคะไม่ได้จริงจังอะไรเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งตกใจนะคะเมื่อคุณทำ no contact อยู่ดีๆแล้วปรากฏว่าเขาไปมีคนใหม่เขาไปมีคนคุยใหม่หรือบางรายนะคะจากประสบการณ์ที่ณัชเจอมาคือคบกันเลยนะคะเลิกกันได้2วัน No contact ได้2วันเลิกกันได้2วัน No contact ได้2วันประกาศตัวคบกันแล้วนะคะบางคู่ก็ขึ้น status เป็นสามีภรรยากันไปเลยก็มีนะคะอันนี้ที่ณัชเจอมาคือรวดเร็วมากนะคะทั้งที่กับเราเนี่ยเขายังไม่เคย status อะไรกับเราเลยนะคะแต่กับคนใหม่ปุ๊บโอ้โหผ่านไป2วันขึ้น status สามีภรรยาหรือแต่งงานหรือมั่นกันแล้วนะคะอันนี้เป็นสถานะใน Facebook อะไรแบบนี้นะว่าแต่งงานแล้วกับคนนี้มั่นแล้วกับคนนี้อะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งตกใจรอดูไปก่อนนะคะรอดูไปก่อนว่า มันเป็นอย่างไรต่อไปนะคะความสัมพันธ์ของเขาสองคนเนี่ยจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ to be continue นะคะดูไปก่อนนะอย่าเพิ่งตกใจเพราะบางทีเนี่ยอะไรที่มันรีบร้อนเกินไปเนี่ยเขายังไม่ได้จูนหากันนะคะความสัมพันธ์ของคนสองคนค่ะก่อนที่จะไปด้วยกันได้อะมันต้องใช้เวลาศึกษาดูใจกันก่อนนะคะไม่ใช่รีบร้อนตะบี้ตะบันไปอย่างนี้นะคะเมื่อไปเร็วมันก็จบลงเร็วค่ะเพราะอะไรเพราะว่าเมื่อเวลาผ่านไปค่ะเขาสองคนจะรู้สึกแล้วค่ะว่า เขาสองคนเนี่ยยังไม่ใช่ของกันและกันนะคะยังไม่ใช่แบบที่ต้องการของกันและกันเลยนะคะอันนี้แค่ตะบี้ตะบันไปอีกฝ่ายนึงก็เหมือนแบบฉันก็ไม่มีใครโอเคคบกันก็ได้อะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นรอดูไปก่อนนะคะแล้วส่วนมากค่ะความสัมพันธ์แบบนี้นะคะจากประสบการณ์ที่นัดเจอมาจะอยู่ที่ประมาณ4เดือน4เดือนหรือน้อยกว่า4เดือนด้วยซ้ำก็จะเลิกลากันไปแล้วนะคะบางคู่ที่ทักมาปรึกษาบางคนที่ทักมาปรึกษานัดนะคะผ่านไปแค่เดือนเดียวค่ะเลิกกันเรียบร้อยแล้วทั้งที่ขึ้น status ว่าแบบแต่งงานกันเรียบร้อยแล้วอะไรแบบนี้นะคะแล้วสุดท้ายค่ะเขาก็เป็นฝ่ายกลับมาหาเราเองเพราะอะไรเพราะเขาเจอแล้วค่ะเขาเจอแล้วว่าการไปข้างหน้าเนี่ยมันแย่มากมันแย่กว่าสิ่งที่เขามีอยู่อีกเขาก็เลยเลือกที่จะกลับมาเองนะคะเพราะฉะนั้นค่ะไม่ต้องตกใจรอดูไปก่อนนะคะต่อไปค่ะข้อ2ค่ะสิ่งที่คุณควรทำนะคะก็คือให้เขาไปเผชิญกับสิ่งที่เขาเลือกก่อนนะคะถอยออกมาจากเขาให้ได้มากที่สุดค่ะไม่ต้องถามถึง เรื่องของเขากับคนใหม่นะคะไม่ต้องถามผ่านเพื่อนๆของเขาไม่ต้องไปเข้าไปส่องนะคะไม่ต้องเข้าไปดูนานๆเข้าไปสังเกตการทีได้ค่ะว่าความสัมพันธ์เขาเป็นอย่างไรนะคะแต่ไม่ใช่เข้าไปส่องไปดูทุกวันนะคะเมื่อคุณเข้าไปส่องไปดูทุกวันค่ะมันจะยิ่งเป็นการบั่นทอนตัวเองบั่นทอนกำลังใจของคุณในการทำ No contact นะคะบางคนก็จะรู้สึกแบบโอ๊ยไม่น่าเลยไม่น่าทำ No contact เลยอะไรแบบนี้นะคะแต่นัทอยากบอกว่าให้คุณรอดูไปก่อนนะคะให้คุณเชื่อในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่นะคะอย่างที่นัทบอกค่ะแม้คุณทำไปแต่เขาไม่กลับมาค่ะตัวคุณเองต้องดีขึ้นแน่นอนนะคะตัวคุณจะดีขึ้นในระดับหนึ่งเลยนะคะมันเป็นเหมือนการเยียวยาตัวเองไปด้วยนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ปล่อยเขาไปก่อนค่ะอยู่ห่างจากเขาให้ได้มากที่สุดนะคะแอบเข้าไปส่องได้แต่อย่าเข้าไปดูในสตอรี่เพราะว่ามันจะขึ้นนะคะยิ่งถ้าคุณอ่ะเข้าไปดูเข้าไปตามส่องเขาเมื่อไหร่เนี่ยบางคนอ่ะจะยิ่งชอบทำร้ายจิตใจเรานะคะจะยิ่งโพสต์รูปหวานแหววโพสต์รูปหอมแก้มกันจับมือกันโพสต์รูปแหวนที่ให้กันทั้งๆที่เพิ่งผ่านไป2วันเพิ่งคบกันได้2วันนะคะก็ใส่แหวนนิ้วนางซึ่งกันและกันเรียบร้อยแล้วอะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นค่ะอยู่ห่างจากเขา2คนให้ได้มากที่สุดแล้วก็ทำ no contact ต่อไปนะคะอันเนี้ยเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่คุณควรที่จะทำมากที่สุดแล้วรอดูต่อไปค่ะเพราะอย่างที่นัทบอกค่ะความสัมพันธ์ที่มัน แก้เหงาตัวแทนเป็นตัวแทนแก้เหงาหรือต้องการเยียวยาตัวเองไม่เกิน4เดือนเขาเลิกกันชัวร์ชัวร์ป้าบนะคะหรือนานสุดก็ประมาณ6เดือนเท่าที่นัดเจอนะคะแต่ส่วนมากแล้วเนี่ยจะน้อยกว่า4เดือนนะคะลูกค้าที่มาปรึกษานัดเนี่ยนัดจึงบอกว่าไม่ควรรอเกิน4เดือนนะคะสมมุติว่า เขาไปกับคนใหม่แล้ว ตอนนี้คุณทำ no contact ได้ 1 เดือนแล้ว เขายังไม่เลิกกัน ทำ no contact ได้ 2 เดือนแล้ว เขาก็ยังไม่เลิกกัน 3 เดือนแล้วยังไม่เลิกกัน 4 เดือนแล้วยังไม่เลิกกัน ไม่ต้องรอแล้วค่ะ เดินหน้าเลยนะคะ ไม่ควรที่จะรออีกต่อไปแล้วเพื่อตัวคุณเองนะคะ no contact สวยๆ ยาวๆ หล่อๆ เดินต่อไปเลยค่ะนะคะ ปล่อยเขา2คนไปค่ะ ถ้าเขาเป็นความสัมพันธ์ ถ้าเขาสามารถปรับจูนกันได้ โอเค เขาก็เป็นความสัมพันธ์ที่ยาวนานมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าเขาไม่สามารถที่จะปรับจูนกันได้ เขาต้องเลิกกันก่อน 4 เดือนแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าถึง 4 เดือนแล้วเนี่ย เขายังไม่เลิกกัน คุณเดินหน้าจะดีกว่าเพื่อตัวเองนะคะ วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเนอะว่าคุณควรจะทำอย่างไรดี ในขณะที่เรากำลังทำ no contact อยู่ แล้วเขาไปมีคนใหม่นะคะ ข้อ 1 เลยก็คือลองดูก่อนว่าเขาเป็นความสัมพันธ์แบบไหน ข้อ 2 อยู่ห่างจากความสัมพันธ์ของเขากับคนใหม่ให้ได้มากที่สุดเพื่อตัวคุณเองค่ะนะ นัดเห็นหลายคนนะคะ ยิ่งเข้าไปส่อง ยิ่งส่องยิ่งแย่ นะคะ ยิ่งส่องเรายิ่งตายนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ นัทจะ บอกทุกคนนะคะว่าอย่าส่องนะ มันบั่นทอนกำลังใจของตัวเองจริงๆ บั่นทอนจิตใจตัวเองจริงๆ เพราะว่านัทเคยอยู่จุดนั้นมาแล้วนะคะ นัทเคยเข้าไปส่องแล้ว บางคู่นี่คือบางคนคือเอารูปคู่ขึ้นตลอดเวลา เพราะว่าคนใหม่ก็กลัว คนใหม่ก็กลัวคนเก่าไง คนเก่าก็กลัวคนใหม่ไง คนใหม่ก็เลยแบบว่าเอารูปคู่ตัวเอารูปคู่ขึ้นนะคะ ให้ทุกคนเห็น ประกาศให้ทุกคนเห็นเลยว่าแบบเราคบกันแล้ว 2 วันนะคะ รู้ เจอกันได้ 2 วันคบกันแล้วนะคะ ตัวเอารูปขึ้นเลยอะไรแบบนี้นะคะ ส่วนเราเนี่ยที่เป็นแฟนเก่าเนี่ยเข้าไปดูเนี่ยมันช้ำใจนะ มันเจ็บช้ำนะ มันจะยิ่งเสียใจนะคะ เพราะฉะนั้นอยู่ห่างจากความสัมพันธ์ของเขาและคนใหม่ให้ได้มากที่สุด เดือนหนึ่ง no contact เดือนหนึ่งปุ๊บ โอเค เข้าไปส่องหน่อย ดูว่าความสัมพันธ์เขายังเป็นอย่างไรอยู่นะคะ ถ้าเขายังดีกันอยู่ โอเค เรา no contact ออกมาอีกเดือนหนึ่ง คบอีกเดือนค่ะ กลับเข้าไปดูใหม่ว่าเขาเป็นอย่างไรนะคะ ถ้าเขายังคบกันอยู่ โอเค เดือนที่2ผ่านไป เดือนที่3เข้าไปดูใหม่ค่ะ ยังคบกันอยู่ เดือนที่4เข้าไปดูใหม่ โอเค ยังคบกันอยู่ ฉันไปแล้วนะคะ ฉันไม่รอแล้วจ้านะคะ ไปต่อไม่รอแล้วนะ บนโลกนี้ไม่ได้มีเธอคนเดียวนะคะ นัทอยากให้ทุกคนคิดนะว่าแบบมันไม่ได้มีคนคนนี้คนเดียว มันยังมีคนที่ดีกว่านี้ มันยังมีคนที่ใช่มากกว่านี้นะคะ เพราะว่าเรียกได้ว่าความรักมันเป็นเรื่องของคนสองคนเนอะ ถ้าเขารู้สึกว่าเราใช่สำหรับเขา เขาจะไม่ทิ้งเราไปนะคะ แต่อันเนี้ยเป็นความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าเขาใช่สำหรับเราอยู่ฝ่ายเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ความสัมพันธ์มันก็ไม่สามารถที่จะไปต่อด้วยกันได้นะคะ ถ้ามันถึงที่สุดแล้วจริงๆ ก็ต้องยอมรับมันนะคะ แล้วเดินหน้าไปตามทางของตัวเองเนาะโอเค สำหรับวันนี้ค่ะ ก็เป็นหัวข้อสั้นๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในหัวข้อต่อไปนะคะ ว่านัทจะมีเรื่องอะไรมาบอกอีกนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นัทด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ สำหรับวันนี้ค่ะ ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบา ย